เจริญพรออกตนญาติโยมเนาะ วันนี้ก็ สิมาเว้าเรื่อง พระอิจฉาโยมเนาะ ก่อนอื่น ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า คำนี้ อาจารย์ ของกับผมได้เว้าไว้ ฉันว่าแล้วมนุษย์นี้มีปัญหา มันไม่ด่าหรือชมก็อยู่เฉย ทั้งสามสิ่งนี้ไม่มีเปลี่ยนเลย จงวางเฉยใครถือสาเป็นบ้าตายเนาะ หลังจากที่ มีโยมออกมาสอน ธรรมะ ก็ได้มีพระ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อาจารย์เบียร์เนาะ คนตื่นธรรม อาจารย์แต่ละองค์ก็ตั้งอวดว่าเจ้าของเก่ง ฮู้ธรรมกว่าเขา โดยที่ บ่เบิ่งเจ้าของว่าเจ้าของเฮ็ดหยังอยู่นะ เดี๋ยวฟังขั้นต้นก่อน แล้วก็จะอธิบาย ทีเดียวยาวๆไปเลย
ใช่ไหมธรรมะพอหรือเปล่าอาจารย์เบียร์มันศึกษาไม่ถึงมันไม่รู้เท่าอาจารย์หรอก เบียร์มันไม่รู้แก่นของศาสนาไม่รู้แก่นของธรรมหรอกเบียร์มันอุปปามเพ้อเจ้อมั่ว บอกได้เลยมั่วไปหมดตอบเรื่องจิตเรื่องอะไรหลักธรรมเรื่องพญานาคตอบมั่วหมดจิตเบียร์เนี่ย หลักการก็ไม่ได้หยาบคายก้าวร้าวเพ้อเจ้อนะเบียร์นะผรุสวาจาอยู่ตลอดความรู้ไม่สู้อาจารย์หรอกอาจารย์จะบอกให้เบียร์นี่คนละเรื่องเลยถ้ามาคุยนั่นนะจะได้เห็น นะมันยังไม่ได้คุยกันสักทีเนี่ย นี่ไปคุยเรื่องเพื่อนรักเพื่อนรัก เพเบียร์เนี่ยแหละเบียร์นั่นแหละนะเบียร์เนี่ยเพ้อเจ้อไปดูในเรื่องหลักต่างๆเนี่ยก็ไปทำไม่เยอะเนี่ยแต่วันนี้ก็ทำไปเรื่องการพูดแดกนู่นแดก พูดหยาบไป มันหยาบไปโอ้ยทัวร์ลงไม่เป็นไร ถ้าเราต้องทนได้ พระเจ้าโดนนางมาคัตยาเนี่ยจ้างด่าไป7 วันนะคนตามด่ารอบเมืองเลยท่านก็ยังเฉย นะ เพราะฉะนั้น
ตัวเองรู้กว่าเขา เก่งกว่าเขาทุกอย่าง ทำไมไม่สอนเขาให้ได้ สอนเขาให้รู้ สอนให้ดีกว่าเขา ไอ้นี่เอาเขามาแขวนแล้วมาด่ามาแขวะ เพื่ออะไร เป็นพระเป็นภิกษุ คนที่เขาด่าเขาว่าเขาทัวร์ลง ภิกษุ มันต้องมีความอาย อายมากเขาด่า นี่ไม่อายเลย ไปเปรียบใส่ตัวเองเป็นพระพุทธเจ้าว่าโดนด่ายังไม่เป็นอะไรเลย แล้วก็บอกว่าตัวเองเก่งกว่าเขาเก่งกว่าทุกอย่างเก่งกว่าทั้งทางธรรม เขาก็บอกช่องทางติดต่อเขาอยู่แล้วว่า ส่งไปเลย ส่งข้อความส่งอะไรไปหาแอดมินเขาเลย เขาพร้อมที่จะรับฟังทุกอย่าง แต่ไม่ทำ กลับเอาตัวเองบอกว่าตัวเองเก่ง กว่าเขาทำเก่งด้านนู้นด้านนี้ แล้วก็ว่าเขาเพ้อจงเพ้อเจ้อสรุปใครมันเพ้อเจ้อคะเดียว ผมว่าตัวท่านเองอะเพ้อเจ้อมาก คือถ้าเราเก่งจริงเราสอนเลย สอนเลย ตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาสอนเลย ถ้าเราเก่งจริงมียอด follower มีคนติดตาม ท่านแน่นอน โดยที่ไม่ต้องไปเอากระแสจากเขามาเลยว่า ไปพูดให้เขาด่า ให้มันมีค่า engagement มันน่าอายมากนะท่าน ที่ท่านกำลังทำอยู่ ใครบอกอยากจะด่าอะไรก็ด่าไป เบียร์เอ้ยพลาดแล้ว พลาดที่ไปสอนคนโง่มันโกรธเอา ไอ้พวกคนโง่คนหลง ความเชื่อนี่ ไปว่ามันนี่มันโกรธเอาเลยนะ ไอ้คนโง่พวกเนี้ย มันไม่ฉลาดที่จะรู้จะฟังธรรมการที่พูดอย่าง เขาไม่ได้เจาะจงว่า คนนู้นคนนี้ ชี้โทษ เขาพูดในองค์รวม รวมทั้งหมด ขึ้นว่ากูมึงเฉยๆ แค่นี้ทำเป็นรับไม่ได้ บอกให้เลยนะ อาตมาเดินข้างโรงเรียนไปเนี่ยหรือขึ้นรถไปเนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เต็มเลย มาเป็นสวนสัตว์ ยึดวงยึดพ่อยึดแม่มีหมดละ มันพูดกันนะ แค่คนสอนธรรมคนเดียวพูดกูมึงแค่นี้ ทำจะเป็นจะตายจะรับไม่ได้ ท่านก็สอนไปเลยท่านเป็นคนสุภาพเป็นคนเรียบร้อยท่านสอนเลย มีแต่คนยกย่องสรรเสริญออกมาสอนช่วยกันเว้ยต่างคนต่างช่วยกันเว้ย สอน คุณสอนเรื่องธรรมะฟังง่าย ท่านเก่ง ท่านยกเอาพระไตรปิฎกมาสอนเลย ท่านเก่งทำชั้นลึกเก่งฌานท่านสอนสมาธิสอนเลย แต่นี้ท่านกลับไม่ทำ ผมเปิดมาคลิปไหนคลิปนั้นเลย ด่าอาจารย์เบียร์ อ้าวเว้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย แล้วเราเป็นสงฆ์เป็นพระแล้วคนด่าขนาดนั้นท่านยังไม่ฟังอีกเหรอ เป็นผมคนด่าแค่10 คน 20 คนผมก็โอ้ไม่ไหวแล้วเว้ย พอแล้วแบบเนี้ยไปต่อไม่ได้แล้ว อายครับ อายมาก คนเขาด่าเขาตีเรา แต่ท่านดันทุลัง มาก ดันทุลังจนไม่รู้ผมจะ พูดว่ายังไงนะ เขาไปขัดผลประโยชน์อะไรของท่านนะ ท่านจะไปจงเกลียดจงชังอะไรขนาดนั้น มีทั้งคิดว่าจันลงจันไรอะไรนะโอ้โหหนักเข้าไปใหญ่เลย แล้วมีอะไรอ่ะเขาจะเสกของมาใส่ เลอะเทอะนั่นน่ะเลอะเทอะเลย สอนให้คนงมงายเรื่องไม่ใช่เรื่อง มีที่ไหนของอะไร ของประเภทไหน ถ้าของนั้นมีจริงมันไม่ได้เสียให้เอาเงินมาให้มันล่ะ ให้มันมาหลอกเราอยู่ทำไมล่ะ มันเสกไปหาเอาเงินเอาทองเลยไม่ต้องมาหลอกเอาเงินจากคนที่ไม่รู้เลยนะ ว่าต้องไปทำของกับมันอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ มันจะมีได้ไงของนะ เป็นไปไม่ได้ คนโง่เท่านั้นที่เข้าไปเชื่อของแบบนั้น พอมีคนออกขึ้นมา สอนขึ้นมาเขาตื่นรู้กันแล้วเฮ้ยพวกนี้มันทำกัน อย่างงู้นอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรนะมันหลอกเอาตังเรานะ ขัดผลประโยชน์เขาเนี่ย หากินจะไม่ได้เขาเนี่ยเอาละดิ้นละ ก็น่ายกย่องน่าสรรเสริญนะ มีคนตื่นรู้ตื่นธรรมกันเยอะเลย ขอขอบคุณมากๆให้คนมีคนสนใจธรรมะมากขึ้น ลูกเล็กเด็กแดงฟังคำมากขึ้น ก็จะมีอีกกระจุกเดียวนี่แหละ อีกกระจุก เก่งเกินนี่แหละอวดตัวเองว่าเก่งเกิน แต่ทำอะไรไม่ได้ทำให้คนรักตัวเองไม่ได้ คนเก่งนะพูดออกมาไม่กี่คำ คนรักกันเต็มเลย คนที่บอกว่าตัวเองเก่งอ่ะ พูดออกมาคำไหนมีแต่คนด่า มันเก่งทางไหนอ่ะ เก่งแบบใด ไม่กลับไปดูคลิปตัวเองหรือว่าตัวเองพูดนะสิ่งที่พูดนะมันมีประโยชน์มีความ มีเนื้ออรรถเนื้อธรรมขนาดไหน อ้างตัวเองเก่ง หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ให้เชื่อไม่ให้คงงมงายในสิ่งปลูกเสก อะไรปลูกแว่นเวียนเทียนอะไร ท่านยังจะพาเขาไปเรื่องเชื่อหมอดู ไปบอกเขาว่าดูหมอดูให้รู้ก่อนให้ตื่นตัวจะไปดูทำไม ดูก่อนแล้วรู้แล้วช่วยอะไรได้ ช่วยให้เสียเงินนะ นั่นแหละช่วยให้ตัวเองเสียเงินก่อน พอเสียเงินไปแล้วเสียเงินไปเยอะพออาจารย์เบียร์พูดปั๊บมึงรู้เลยค่ะเนี่ยตื่นเลยค่ะเนี่ย กูเสียเงินไปอย่างงู้นอย่างนี้โอ้โหเยอะแยะ รู้อย่างนี้มีอาจารย์เบียร์มาตั้งนานก็ดีแล้วอย่างเงี้ย จริงไหมทุกคน คนที่เก่งกว่าออกมาสอนเลยครับ ออกมาเลยออกมาเยอะๆสอนเยอะๆผมจะเป็นผู้ฟังที่ดีเพราะผมยังไม่เก่ง วันไหนผมเก่งขึ้นมาผมจะมาสอน เหมือนเขา หลายคนหลายคลิปมากออกมา ไม่ว่าจะเป็นคุณหมออะไรพูดหยาบพูดอะไรโอ้โหมาสารพัดสารเพรับไม่ได้ ไม่เคารพต่อธรรม เนื้ออรรถเนื้อธรรมที่เขาสอนเขาสอนให้คนชีวิตคนประจำวันเอาไปใช้ได้เกิดประโยชน์ คนเข้ามาฟังธรรมทุกคนนะ เชื่อได้เลยว่าเขาไม่อยากรู้หรอกว่าเนื้อความข้างในพระไตรปิฎกมันคืออะไร เข้าไปลึกขนาดนั้นคนเขาไม่เอาแน่นอน เขาเข้ามาดูแค่ว่า เราเคยทำอย่างนี้เราเคยปฏิบัติแบบนี้ เราเคยไปดูหมอนี้แล้วมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้จริงๆซึ่งเขาเสียเงินเสียคำเสียทองมาแล้ว เขาได้เปลี่ยนตัวเองใหม่เปลี่ยนบุคลิกตัวเองใหม่ ได้รู้ได้ตื่นทำขึ้นมาได้ เห็นความจริงชัดแจ้งขึ้นมา เขาก็ชอบอาจารย์เบียร์ เขาสอนน่ะมันมีประโยชน์ มันมีคนได้รู้ได้ฟังธรรมกันมากขึ้นแต่ก่อนเนี่ย นั่งสอนกันธรรมะลึกๆไม่มีใครฟังหรอก มีคนแก่คนเฒ่าฟังก็ฟังเขา คนแก่คนเฒ่าเขาก็ปฏิบัติธรรมกันอยู่แล้ว แต่เด็กเล็ก เด็ก ที่วัยเรียนที่ไอ้นี่อยู่ไม่มีใครเข้ามาฟังหรอกธรรมะ จ้างให้ก็ไม่มีใครฟัง เพราะฉะนั้นแล้ว เรา อยู่ในที่ของเราเราเป็นพระ เราก็สอนเรื่องของพระออกไปนะ อาจารย์สันติ นี่ท่านยกขึ้นมากลายเป็นคอนเทนต์ของท่านไปเลยแขวะคนสอนธรรมไปเลย ท่านบอกท่านเก่งเรื่องพระตรงพระไตรปิฎกอะไรเก่งธรรมเก่งอะไร เขาสอนไม่ให้ค่อนแขวะกันไม่ใช่เหรอ แต่ท่านก็ค่อนแขวะทุกคลิปทุกคลิป จนเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้ใช้ไม่ได้ เป็นบุคคลที่ใช้ไม่ได้ หน้าที่ของเรา ข้อวัตรปฏิบัติกว่า แค่นั้นครับ เก่งก็สอนไปครับ ไม่เก่งก็อยู่เฉยๆครับ ฟังครับ ถ้า คิดว่าตัวเองเก่งจริง สอนไปเลยครับอย่าไปยกใครมาตีนู่นอ้างนี่เลยครับ ผมเห็นแล้วผม ไปอ่านคอมเมนต์ดูนะเขาด่ากันยับเลย ผมสมเพชท่านมาก อายมากนะท่านหัดมีความอายภิกษุยังความอายไว้นะครับ ถ้าภิกษุไม่มีความละอายต่อบาปแล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ สึกเถอะผมว่า